เลย อะไรนะคะ สาวปากน้ำโพ รู้ไหมคะว่าหนูแบบคุยกับคุณนิวอยู่บนรถ หนูก็ฟังมาตลอดเลยค่ะ แต่หนูจำไม่ทันจริงๆค่ะ หนูขอโทษจริงๆ หนูฝากไว้ก่อน เดี๋ยวหนูวันหลังหนูมาคอนหวานใหม่หนูจะร้องให้ฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ สัญญา ว่าถ้ามา งวดหน้าจะร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่ง พบรัก ขอบคุณค่ะ พบรักปากน้ำโพนะติดไว้ก่อนพ่อแม่จ๋าเดี๋ยวรอบหน้ามา ขอแก้ตัวนะคะ เดี๋ยวไปฟังมาใหม่ ขอบคุณค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ หนูขอบคุณค่ะ ก็เปรียบเสมือน นักเรียนที่ ทำงานไปด้วยนะคะ ฉะนั้นวันนี้ การที่หนูได้มาร้องเพลง หลากหลายสถานที่นะคะ หลายจังหวัด มันเป็นเพราะว่าความรักความเมตตาความเอ็นดู ของพ่อแม่แฟนเพลงทุกท่านนะคะ หนูจึงได้ไปหลากหลายสถานที่ รวมถึงที่นี่ด้วย เสียงปรบมือให้คนนครสวรรค์หน่อยจ้า จริงๆแล้วทุกครั้งที่หนูไปหลายๆจังหวัดนะคะ ไปทัวร์ตอนปิดเทอมหนูไม่คิดว่ามันเป็นการไปทำงานนะคะ คิดว่าเป็นการไปเที่ยวด้วย แล้วก็ ไปร้องเพลงมอบความสุขอะไรเงี้ย ไม่ได้คิดว่าเป็นงาน เพราะว่าเป็นสิ่งที่หนูชอบ คิดว่าหนูได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบในทุกๆวันก็ไม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องแบบเป็นห่วงว่าทำงานทุกวันจะเหนื่อยไหมอะไรเงี้ย ไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าเป็นสิ่งที่หนูรักนะคะ หนูชอบร้องเพลงมาก ย้อนมองไปตอนที่ตัวเองแบบเปิดหมวก ก็รู้สึกว่าตอนนั้นอยากมีเวทีมาก หาเวทีขึ้นร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคนที่เขาแบบไม่เคยได้ยินเราร้อง ก็ยากที่เขาจะให้เราขึ้นเวทีเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ววันนี้พอมีโอกาสก็ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ดีใจมาก เพราะฉะนั้น หนูขอตอบแทนนะคะ ขอขับกล่อม ด้วยบทเพลงทิ้งท้ายบทเพลงนี้ค่ะ คนคอนหวานเสียงดังๆหน่อยจ้า โลกเดียวดายให้หายวังเวง ฉันลองเสียงเพลงไปบนโลกกลอง เพลง จงแทรกซ้อนสู่คลื่นคงลงนอง จงสุนทรทั่ว เขา ม่านเมฆา สู่ฟ้า ไทย เทวใด ทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชิมพลี ว้างกลางทะเลแสนเปลี่ยว พัดชาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไว้ครบ แทรกสองสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลงรักกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที ขอเสียงแหลมแล้วก็แอคโคในหูลงหมดเลย